จ้ะพี่น้อง ตั้งแบบเสารั้วจ้ะ ก่อกำแพงจ้ะพี่น้อง ตั้งแบบเสารั้วจ้ะ งามเลยพี่น้อง งามงามจ้ะ เสารั้วจากติดโรงเรียนวัดธาตุจ้ะ มาเรื่อยๆ อันป้องนี่ประตูจ้ะ ป้องนี่ประตู ตั้งแบบเสารั้วจ้ะ ไปยาวเหยียดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยาวเหยียดเลย กำลังสิตั้ง กำลังสิตั้งแบบตั้งหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย สั่วสิได้เงินเพิ่น
ไปห้องไปไว้ไปจังหวัดเขาดูเลย
เฮ็ดยากเติบอยู่จ้ะ สั่วสิตั้งได้แต่ละต้นเนาะพี่น้อง เสาก็ได้